ก็ดีกว่า แล้วก็ แต่ก็ แต่ก็อีนี่ก็ใน ในจุฬาเขาจะเรียกคำว่าในจุฬาคือคนที่ไม่ปลื้มเขาเท่าไรนะ แต่ว่าบางคนก็ปลื้ม แต่ก็เรียกว่าอีเนี่ย เขาเรียกอี ซี ไอ เอ เมืองไทย แต่ก่อนเขาจะเคยเป็น เอ่อ ผู้อำนวยการสถาบันเรียกว่า เอ่อ ไอซิส ไอซิส นะครับ ไอซิส ครับ สถาบันความมั่นคงนานาชาติในจุฬาเนี่ยแหละนะครับ ก็เขาก็เลยบอกเนี่ย เขาไปสัมภาษณ์ฐิตินัน กูรู้แล้วล่ะ มึงก็ต้องสัมภาษณ์ฐิตินันแหละ เพราะมึงออกมาก็จะออกประมาณนี้แหละ เขาก็บอกว่า เอ่อ เขาบอกงี้นะ เขาบอกว่า "The next few day could see more confrontation, clashes, escalation" ฐิตินันบอกว่า เดี๋ยวรอดูอีกวัน สอง วันข้างหน้าเนี่ย การเผชิญหน้าจะแรงขึ้น การเผชิญกัน การ clash กันเนี่ย การบดขยี้กันเนี่ยก็จะมากขึ้น จะยกระดับมากขึ้น อา ชิบหาย ทหารบอกว่าเขาพยายามจะทำให้มันเร็วที่สุด ก็ไม่ทราบ ในนี้เขาเขียนไว้เลยนะ ฐิตินัน พงศ์สุทธิรักษ์ a professor of political science at Thailand's Chulalongkorn University told ซี เอ็น เอ็น โอเค
อืม
โอเค ก็ โอเค ก็โอเคนะครับ ไม่เป็นไร พอแล้ว ขี้เกียจพูด เบื่อ เอาเรื่องอื่นแล้วกันนะ แล้วก็ แต่ตอนเนี้ยอย่างที่ผมบอกอะ มัน คนมันตายเยอะ แล้วมัน <tsk> คือที่เป็นห่วงและสงสาร ก็คือสงสารคน คือไม่ได้สงสารอะไรมากหรอกนะ คือ <exhales> มันไม่เห็น มัน จริง ๆ มันไม่จำเป็นต้องตายเลยนะ คือผมไม่เห็นว่าคนจำเป็นต้องมาตาย แต่ว่ามัน มันดัน ด ยิงระเบิดเข้ามาในเขตชุมชนน่ะ มันก็ตายอยู่แล้วล่ะนะ ก็ไอ้ระเบิดลูกน่ะไปตกที่ปั๊มน้ำมัน ปตท. แล้วตกไปในร้าน พูดไปเลยก็ได้ เซเว่นอีเลฟเว่น
เซเว่น
ในร้านน่ะ เออ
อืม
แล้วก็ข่าวก็บอกว่าแม่ลูกคู่หนึ่งตายอยู่ในนั้นน่ะ อะไรประมาณนี้ ฟังก็ แล้วก็มีอีกภาพหนึ่งนะ ซึ่ง โอเค สื่อบางสื่อเขาพยายามจะเบลอ นึกออกไหม ที่มันมีระเบิดไปลงหน้าบ้าน แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งขาขาดอะนะ แต่สื่อก็จะเบลอนะ
อา
โอ้ แต่มีบางอันเว้ย ไม่เบลอ
โอ้โฮ
คือไม่เบลอ เลือก ส แบบกูก็เลยงงในใจ อืม อะไรของมึงอะ แบบไม่เข้าใจว่ะ คือ เออ คือเห็นแล้วมันทุเรศว่ะ คือมันไม่ไหวอะนะ คือมันเป็นเรื่องที่ เอา ผมถามจริงเนี่ย ตอนเนี้ยอะ ผมถามเลยนะ เอ่อ ทักษิณหายไปไหน ทักษิณเมื่อเช้าเขาโพสต์มานิดหน่อย โพสต์ประมาณว่า เออ ก็โอเค ทหารไทยก็ควรจะจัดการได้แล้ว อะไรประมาณเนี้ย ผมถามว่าจริง ๆ อะ ฉันพูดจริงตัวปัญหา ตัวปัญหาของเรื่องเนี้ยอยู่ที่ทักษิณ อยู่ที่ทักษิณ
กับฮุนเซน
อยู่ที่ทักษิณจริง ๆคือตัวปัญหาฝั่งไทยอยู่ที่ทักษิณ
<chuckles>
คือผมถึงบอกว่า
เออ
ไม่รู้ คือ คือถึงบอกว่า เฮ้ย ตกลงมึงเป็นปัญหาส่วนตัว แล้วมึงกลายมาเป็นปัญหาของประเทศเนี่ยได้ไงวะ เออ มันได้ยังไง แล้วก็ฉันก็เห็นอีฝ่ายค้านไทยก็ยังง่องแง่ง ๆ อะไรอยู่อะนะ ก็ยังรู้สึกแบบประณาม ๆ ๆ ไม่มีอะไรมากกว่านี้เหรอวะ คือคำ มันคงทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้หรอกนะ คือมันก็ มึงก็ทำได้เท่านี้แหละ ประณาม ๆ ทำไมมึงไม่ด่าคนของเราเองอะ ที่มึงเป็นตัวปัญหา เออ เออ ตอนเนี้ยแบบบ้านเราอะนะ ก็ โค โคตรจะวุ่นเลยนะ ภาคเหนือก็น้ำท่วมแหลกลาญนะ ที่พะเยา พะเยา ที่อะไรอะ น่าน อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ในเชียงใหม่บางจุดก็น้ำท่วม ใช่ไหม เออ ก็ อะ เจอมันมา เจอเข้ามา อะ เรื่องไอ้ ความเสียหาย เมื่อ ส เมื่อตอนก่อนจะเข้ารายการอะ ผมก็ไปดูข่าวที่โรงพยาบาลพนมดงรักอะ โดนระเบิดลงไปอะ ที่สุรินทร์อะ นึกออกไหม
อืมอืม
เออ ก็ ห พังสิมึงแบบ คือเนี่ยคือผิด ผิดอย่างมากนะเนี่ยยิงใส่โรงพยาบาล อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ยิงใส่โรงพยาบาล ส ยิงใส่วัด ยิงใส่พวกศาสนสถานอะไรทั้งหลายเนี่ย หรือโรงเรียนเนี่ย วันเนี้ย คือจริง ๆ ผิดมากเลยอะ อืม ก็ ยังไงอะ ผมก็ไม่รู้จะยังไง คุณมี เนี่ย คือดูภาพความเสียหาย ก็แบบ ก็พังพินาศอะ จริง ๆ โรงบาลเนี่ยมันก็ไม่ได้ให้แค่ดูแลคนไทยนะ ก็ดูแลคนเขมรที่ข้ามไปข้ามมา
มันมีชื่อภาษากัมพูชาอยู่ด้วยนี่
เออ ก็มันก็อยู่ชายแดนกันนะ
ที่โรงพยาบาล อืม
แต่ก็พังแบบ แต่ว่ายังโชคดีที่ เอ่อ ที่ผมดูข่าวอะ เขาก็บอกทางหมอเขาก็ดูสถานการณ์แล้ว เขาบอกว่า คงไม่ไหวมั้ง แต่มันเป็นโรงบาล ไม่ใช่โรงบาลใหญ่มากอะนะ มันเป็นโรงบาลเหมือนกับโรงบาล
อืม
โรงบาลอำเภอ อะไรประมาณเนี้ย ผมใช้โรงบาลอำเภอ อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งจำนวนเตียง คงไม่กี่สิบเตียงอะนะ แต่ว่าก็ ก็มีการย้าย เอ่อ พวกคนไข้ ย้ายพวกคนป่วย เอาไปไว้ที่โรงบาลใกล้เคียงแล้วแหละ คือก่อนที่จะโดนยิงอะนะ คือเขาก็ดูแล้วแหละว่ามัน มันอยู่ในสถานที่ที่มันสุ่มเสี่ยงมากอะนะ มันก็เลย ก็จริง ๆ ก็โดนจริง ๆ อะนะครับ ซึ่ง เออ ก็ไม่เข้าใจว่า คืออย่าไปถามความเข้าใจเลยนะ มัน มัน คือ มึงยิงใส่โรงบาลนี่มึงก็เลวแล้วล่ะ เออ แต่ว่า แต่ว่ายังไงอะสงครามอะนะ ก็นายจะไปคิดอะไรมาก บางทีมันจะบอกว่า ก็มึงดู เอ่อ อิสราเอลสิ มันยังยิงอีพวกปาเลสไตน์อะ ในโรงบาลมันยังยิงได้อะ